วันวิสาขบูชา หมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนื่องในโอกาสคล้ายวันพระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ความสำคัญในวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันและเดือนเดียวกัน คือวันเพ็ญเดือนวิสาขะ หลักธรรมที่เกี่ยวเนื่องจากการประสูติ ตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือความกตัญญู อริยสัจสี่ และความไม่ประมาท 10 เดือนต่อมา พระนางสิริมหามายาได้เสด็จกลับไปยังกรุงเทวทหะ พระนครเดิมของพระนาง เพื่อทรงให้กำเนิดพระโอรสตามราชประเพณี
นายสารถี หยุดพักขบวนที่สวนลุมพินีนี้ก่อนเถิด เราอยากลงไปพักผ่อนสักครู่
เพียงชั่วเวลาไม่นานที่พระนางกำลังทรงเพลิดเพลินกับความงามและเสียงอันไพเราะของเหล่านกน้อยในสวน
พี่หญิงเพคะ นี่ก็ถึงวันเพ็ญเดือนหกแล้ว เราต้องเดินทางให้ถึงเทวทหะโดยเร็วนะเพคะ
ประชาบดีน้องรัก นี่ก็เที่ยงวันแล้ว เราเดินทางมาแสนไกล พี่อยากอาศัยเงาไม้ให้ร่มเย็นหน่อยนะ
ทันใดนั้นพระนางก็เกิดปั่นป่วนในพระครรภ์
เราคงต้องประสูติพระโอรสตรงนี้แล้ว
ว้าว พระนางประสูติพระโอรสแล้ว มาช่วยกันตรงนี้แล้ว ทหารไม่ต้องมาไปรอข้างนอกโน่น
ครั้งนั้นท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ต่างมาเฝ้ารอการประสูติของพระโพธิสัตว์
พวกเราต้องนำตาข่ายทองมารองรับพระโพธิสัตว์ก่อนจะถึงมือมนุษย์เหล่านั้น
สูดลมหายใจลึกๆนะเพคะ
เข้าไปเร็ว
ประสูติแล้วเพคะ
ธรรมดาเด็กทั่วไปขณะคลอดจะต้องโผล่หัวออกมาก่อนครับ แต่พระโพธิสัตว์ขณะคลอดนั้นเอาเท้าออกมาก่อน อัศจรรย์กันไหม บริเวณนั้นต่างแวดล้อมด้วยเหล่าเทวดาที่มาประชุมกันรอการประสูติของพระมหากุมาร เพื่อให้พระวรกายของพระกุมารบริสุทธิ์ ไร้มลทินก่อนถึงมือมนุษย์ ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงได้นำตะข่ายทองคำที่ไม่มีใครมองเห็นมารองรับไว้ก่อนส่งต่อให้เหล่าพี่เลี้ยง
มหาเทวี พระโอรสผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมีประสูติแล้วเพคะ พระวรกายผุดผ่องเหมือนกับทองเลยเพคะ
พระกุมารทรงหันพระพักตร์ไปทางด้านทิศเหนือ แล้วทรงแสดงปาฏิหาริย์ก้าวพระบาทออกไป7ก้าวเป็นบุพนิมิตหมายความว่าพระองค์จะประกาศธรรมไปใน7แคว้น พระกุมารทรงเหลียวดูรอบทิศแล้วกล่าววาจาอันองอาจต่อไปว่า
เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราจะไม่เกิดอีก
การเดินทางสู่กรุงเทวทหะจึงถูกยกเลิก พระนางสิริมหามายานำพระโอรสกลับสู่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุทโธทนะทรงดีพระทัยยิ่งนัก สถานที่ประสูตินี้เราเรียกกันว่าลุมพินีอยู่นอกเมืองกบิลพัสซึ่งในอดีตการนั้นเราเชื่อกันว่าเป็นชายแดนระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ปัจจุบันนี้มีอาณาเขตอยู่ในประเทศเนปาลจ้ะ พระโพธิสัตว์ทรงมีชัยเหนือความชั่วร้ายตั้งแต่ยามที่พระอาทิตย์ยังไม่ทันลับขอบฟ้า จากนั้นพระโพธิสัตว์ผู้พิชิตมารได้ทรงกำหนดสติให้เข้าสู่สมาธิ ทรงรำลึกถึงความทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด อันเกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่ไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ประทับบนบัลลังก์โพธิ์ด้วยพระทัยมั่นคง จิตเป็นสมาธิแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ครั้นแล้วในเวลาเย็นทรงเกิดปัญญาหยั่งรู้ถึงชาติที่เคยเกิดมาก่อน ในระยะปฐมยาม พระองค์ทรงบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกอดีตชาติลำดับการเกิดตายของพระองค์ได้ว่า ทรงเกิดเป็นสัตว์ที่มีรูปกายต่างๆมาแล้วทุกชนิด มีชีวิตครบทุกรูปแบบ ตั้งแต่สัตว์ชั้นสูง จนถึงสัตว์ชั้นต่ำ จนกระทั่งครั้งสุดท้าย ได้มากำเนิดเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ในมัชฌิมยามคือเวลากลาง พระองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ สามารถหยั่งรู้การเกิดการตาย ตลอดจนการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ได้รู้ว่าคนบางจำพวกได้เกิดเป็นผู้มีความสุข เพราะได้ประกอบกรรมดีเอาไว้ ส่วนคนที่เกิดมามีความทุกข์ ก็เพราะประกอบแต่กรรมชั่ว เป็นเพราะกรรมเท่านั้นเองที่ทำให้สรรพสัตว์เป็นสุขหรือทุกข์ ไม่ว่าจะในโลกนี้หรือโลกอื่นใด ในปัจฉิมยามคือยามสุดท้าย พระองค์ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ สามารถทำลายกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นลงไปได้ พระองค์ทรงค้นพบว่าสรรพสัตว์ต่างติดอยู่ในบ่วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หากไม่ประสงค์จะติดบ่วงก็ต้องดับเสียซึ่งความเกิด ความเพลิดเพลินจอมปลอม หลีกเลี่ยงการจมอยู่ในความยั่วยวนของโลกมนุษย์ เพื่อพบสิ่งที่ดีกว่า สูงกว่า ไม่หมุนกลับมาสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป แต่จะพบกับความสุขอันเป็นนิรันดร์ นั่นคือพระนิพพานนั่นเอง แล้วพระองค์จึงทรงเปล่งอุทานดังเช่นพระพุทธเจ้าทั้งปวงว่า อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิพพิสัง คหการังคเวสันโต ทุกขาชาติปุนัปปุนัง คหการกทิโถสิ ปุณเคหังนกาหสิ สัพพาเตภาสุกาภัคคา คหกูตังวิสังขตัง วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคาติ เราแสวงหานายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหา เมื่อไม่พบ จึงได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ยิ่งนัก ดูก่อนนายช่าง เราพบเจ้าแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนแก่เราไม่ได้อีก โครงสร้างเรือนของเจ้า เราได้ทำลายลงแล้ว ยอดเรือนคืออวิชชา เราก็กำจัดสิ้นแล้ว จิตของเรา บรรลุพระนิพพาน คือความสิ้นไปแห่งตัณหาทั้งหลายแล้ว จักปรุงแต่งมิได้อีก เพราะเราบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นตัณหาแล้ว เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็พ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ ก็เกิดญาณอย่างรู้ว่า จิตพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว การค้นหาได้สิ้นสุดลงแล้ว กิจที่ต้องทำ เราก็ได้ทำสำเร็จแล้ว กิจที่ต้องทำ เพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว ดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาความรู้แจ้งเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ความหลุดพ้นของเรา ไม่กลับกำเริบ การเกิดครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย ภพเป็นที่เกิดใหม่ มิได้มีอีกต่อไปแล้ว เมื่อพระองค์บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว มหาปฐพีเกิดกัมปนาทหวั่นไหว สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งพิภพ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้ แสงสว่างอันเจิดจรัสจนประมาณมิได้ ปรากฏขึ้นในจักรวาล ณ เวลาที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนั้น ทรงตรวจดูด้วยปัจจเวกขณญาณ ทรงรู้แจ้งว่าพระทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ไม่มีกิเลสตัณหา มาทำให้พร่องหิวอีกต่อไป ทันใดนั้น พระองค์ก็ทรงเกิดมหากุศลจิต ประกอบด้วยปิติโสมนัส ครั้นถึงยามค่ำ พระองค์ทรงอุทานเป็นพุทธพจน์ว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ธรรมทั้งเหตุ เพราะได้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย ย่อมกำจัดมารและเสนามารลงไปได้ ดุจพระอาทิตย์ทำท้องฟ้าให้สว่างฉะนั้น อานนท์ เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว เจ้าทั้งหลายอาจจะคิดว่า บัดนี้ไม่มีศาสดาแล้ว เหล่าสาวกจะว้าเหว พากันไร้ที่พึ่ง อานนท์ เจ้าจงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ขอให้เหล่าสาวกนั้น ยึดพระธรรมวินัย ที่เราได้แสดงไว้เป็นที่พึ่งแทนเราเถิด จงมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าได้มีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย ต่อไปนี้ ภิกษุผู้แก่พรรษากว่า จะต้องเรียกผู้อ่อนพรรษากว่าว่า อาวุโส แปลว่าคุณ ส่วนภิกษุผู้อ่อนพรรษากว่า จะต้องเรียกผู้แก่พรรษากว่าว่า ภันเต หรืออายสมา แปลว่าท่าน เรื่องที่สอง คือภิกษุชนะ เป็นพระดื้อดึง มีทิฏฐิมานะมาก ไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อใคร เพราะถือดีว่าเคยเป็นข้าเก่าของเรา เคยใกล้ชิดเรามาก่อนใครๆทั้งหมด เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ขอให้สงฆ์จงลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะ คือถ้าเธอจะปรารถนาจะทำ จะพูดสิ่งใด หรือประสงค์จะอยู่อย่างไร ก็ให้เธอทำ พูด และอยู่ตามอัธยาศัย สงฆ์ไม่พึงว่ากล่าวตักเตือนอะไรเธอ นี่เป็นวิธีลงพรหมทัณฑ์ คือการลงโทษที่หนักที่สุดของพระอริยะ อานนท์ เรื่องที่สาม คือข้อวินัยที่เราบัญญัติไว้นั้น ก็เพื่อภิกษุทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก โดยใช้ธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่กินแหนงแคลงใจซึ่งกันและกัน พระธรรมวินัยเหล่านั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว บรรดาสงฆ์จะพิจารณาตัดพระวินัย ซึ่งขัดกับยุคสมัยบางอย่างทิ้งไปบ้างก็ได้ กาลเวลาเปลี่ยน ยุคสมัยก็เปลี่ยน พระวินัยบางข้อที่ไม่เหมาะกับยุคสมัย จะก่อให้เกิดความลำบากในทางปฏิบัติ ดังนั้นเราจึงอนุญาตให้ถอนพระวินัยบางข้อออกไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ผู้ใดมีความสงสัยเรื่องพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทางดับทุกข์ หรือวิธีปฏิบัติใดๆ ก็จงถามเสียในบัดนี้เถิด เธอทั้งหลายจะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่า มาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว ไม่ได้ถามสิ่งที่ตนเองสงสัย แม้จะมีพุทธบริษัทชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก ทั่วทั้งบริเวณนั้นกลับเงียบกริบ ทุกคนปรารถนาจะฟังพุทธดำรัสเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจในครั้งสุดท้าย
ทุกคนล้วนต้องดับสูญกันทั้งสิ้น ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่พระองค์เอง
ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สิ่งทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นสลายไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด พระองค์ตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จปรินิพพานท่ามกลางความเศร้าโศกของมวลชนและพระภิกษุ โดยเฉพาะพระอานนท์ถึงกับร่ำไห้ลงเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น